สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คือวันพฤหัสสิ้นเดือนค่ะ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นกันมองถึงเศรษฐกิจในต่างประเทศกันนะคะ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แหละค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ทางด้านของ OECD นั้นมีการระบุมุมมองต่อทิศทางเศรษฐกิจนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยระบุนะบอกว่าเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูง การค้าโลกที่ยังคงซบเซา อาจจะกดดันทำให้ปีหน้าเศรษฐกิจโลกนั้นเติบโตได้เพียงแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะโดยทางด้านขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา OECD ได้ระบุในรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจฉบับล่าสุด ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงเล็กน้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัวได้ทั่วโลกนะคะ หลังจากที่ปีนี้เติบโตได้อยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะชะลอตัวลงสู่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ก่อนที่จะดีดตัวแตะระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภูมิภาคเอเชียนี้ล่ะค่ะ จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านของคุณมาทิอัส คอมาน เลขาธิการ OECD กล่าวว่าเศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญความท้าทาย จากภาวะเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำและอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้น ทำให้เราคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงเล็กน้อยในปีหน้า รับผลกระทบจากการที่ธนาคารกลางทั่วโลกใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงิน รวมทั้งการค้าที่อ่อนแอลง และความเชื่อมั่นที่ปรับตัวลงทั้งในภาคธุรกิจและผู้บริโภค นอกเหนือจากนี้ค่ะ ประเมินว่าเงินเฟ้อได้ปรับตัวลงจากระดับสูงสุดของปีที่แล้ว และจะกลับสู่เป้าหมายของธนาคารกลางภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หลังจากนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นการแข่งขันการลงทุนและทักษะในด้านต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือของประเทศต่างๆ รับมือกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ OECD ได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะชะลอตัวลงสู่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้น่าจะเติบโตได้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดการณ์ที่ทำไว้ในเดือนกันยายนที่ระบุว่าปีนี้อาจจะเติบโตเพียงแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าเติบโตที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ส่งผลไปถึงการเติบโตของเศรษฐกิจโลกก็คือความขัดแย้งในแง่ภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะสหรัฐกับจีนนั่นเองค่ะแม้ว่าเราจะได้เห็นข่าวความเคลื่อนไหวหลายด้านนะคะว่าผู้นำทั้งสองอาจจะมีท่าทีที่ค่อนข้างจะดีมากขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเอกชนเองก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะว่าหากอะไรเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะรับมือเช่นเดียวกับข่าวนี้ค่ะล่าสุดทาง ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ระบุเลยนะคะว่าตัวเขาพร้อมที่จะถอน เจ พี Morgan กิจการออกจากจีนหากมีคำสั่งจากรัฐบาลของสหรัฐค่ะ โดยทางด้านของนายเจมี่ไดมอนด์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคาร เจ พี Morgan เปิดเผยเอาไว้นะคะ ในการประชุมสุดยอด DealBook Summit บอกว่าธนาคารจะถอนกิจการออกจากจีน หากรัฐบาลสหรัฐมีคำสั่งลงมาค่ะ โดยบอกว่าหากรัฐบาลสหรัฐต้องการให้ผมถอนธุรกิจจากจีน ผมก็จะออกจากจีน โดยในช่วงที่มีการหารือเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับไต้หวันที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็เสริมว่าหากเกิดสงครามขึ้นในไต้หวัน คุณก็ควรยกเลิกการเดิมพันทั้งหมดค่ะ นี่เป็นคำกล่าวของทางนายเจมี่ไดมอนด์นะคะ ซึ่งในส่วนของ เจ พี Morgan เองก็มีการระบุบนเว็บไซต์ค่ะบอกว่าธนาคารได้ดำเนินธุรกิจในจีนมานาน เป็นเวลาถึงหนึ่งศตวรรษนะคะ โดยดำเนินกิจการด้านการลงทุนและการธนาคาร การชำระเงิน และการจัดการสินทรัพย์ โดยความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ได้รับแรงกระตุ้นจากสงครามในอิสราเอลและยูเครน ได้เพิ่มความกังวลค่ะว่าจีนนั้นจะยื่นมือเข้าไปรุกรานไต้หวัน โดยทางนายเจมี่ไดมอนด์ก็มองนะคะว่าความสัมพันธ์กับจีนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากค่ะ แล้วก็ชี้ว่าการมีส่วนร่วมกับทั้งจีนและสหรัฐนั้นเป็นเรื่องสำคัญ โดยบอกว่าคิดว่าเป็นเรื่องดีสำหรับธนาคารสหรัฐนะคะที่จะดำเนินการในจีนต่อ เพื่อช่วยเหลือบริษัทข้ามชาติทั่วโลกและจีนในการพัฒนาตนเอง หากเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล แต่ถ้าหากรัฐบาลสหรัฐบอกว่าไม่ทำต่อไปไม่ได้แล้ว อันนี้ทาง เจ พี Morgan เองก็ต้องยอมรับค่ะ นอกจากนี้ตัวเจมี่ไดมอนด์ก็บอกด้วยนะคะว่าแม้สหรัฐนั้นจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเม็กซิโกและแคนาดา แต่จีนก็มักจะสร้างความไม่พอใจให้กับประเทศใกล้เคียงค่ะ อีกทั้งยังมีโครงสร้างประชากรที่ไม่เอื้ออำนวยและเป็นปัญหาอีกด้วยค่ะ
จากเรื่องราวความขัดแย้งของสหรัฐและก็จีนนะคะที่รอการคลี่คลายที่ดูเหมือนว่าล่าสุดนั้นจะความสัมพันธ์ดีขึ้นจากการประชุมเอเปกช่วงที่ผ่านมานะคะแต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะต้องรอดูสถานการณ์พัฒนาการในระดับถัดไปด้วยนะคะไปดูกันต่อที่เกาหลีใต้กันบ้างค่ะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะในมุมมองของเกาหลีใต้เองก็มีการคาดการณ์แนวโน้มของเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ในปีหน้า
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาไว้นะคะระบุบอกว่าแนวโน้มนั้นน่าจะเติบโตช้าลงโดยล่าสุดนั้นมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมค่ะเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับแรงกดดันจากดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นเวลานานนะคะล่าสุดธนาคารกลางเกาหลีใต้ได้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการคงดอกเบี้ยในการประชุม เจ็ด ครั้งติดต่อกันแล้วสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ค่ะโดย บี โอ เค หรือว่าธนาคารกลางเกาหลีใต้นั้นได้ปรับลดแนวโน้มการขยายตัวเศรษฐกิจของเกาหลีใต้โดยที่ยังคงของปีนี้เอาไว้นะคะที่ระดับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ปรับลดลงของปีหน้าจากระดับเดิมที่คาดการไว้ที่ สองจุดสอง ลงสู่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อของปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิมที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยนะคะก็สืบเนื่องมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการนำเข้าสินค้าจากเกาหลีใต้ค่อนข้างสูง อุปสงค์ทั่วโลกอ่อนแอ การฟื้นตัวอย่างเชื่องช้าของภาคอุตสาหกรรม ไอที นะคะ ฉุดรั้งการส่งออกของเกาหลีใต้ให้เติบโตช้าลง ซึ่งการตรึงอัตราดอกเบี้ย เจ็ด ครั้งติดต่อกันทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้กว้างมากขึ้นค่ะ อาจจะส่งผลทำให้เงินทุนไหลออกและเงินวอนอ่อนค่าลงเพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะ
กลับมาดูที่บ้านเราค่ะ ดูการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการขับเคลื่อนประเทศกันบ้างนะคะ หนึ่งในด้านที่สำคัญคือเรื่องของดิจิทัลนั่นเอง และข่าวนี้ถือเป็นข่าวที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดประเทศไทยของเรานะคะมีการขยับอันดับขึ้นมาถึง ห้า อันดับในการแข่งขันหรือว่าขีดความสามารถด้านดิจิทัลค่ะ อยู่อันดับที่ สามสิบห้า นะคะ จากทั้งหมด หกสิบสี่ เขตเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะ ทางสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่า ที เอ็ม เอ เผยผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทยค่ะ โดยทาง World Competitiveness Center ของ International Institute for Management Development ไอ เอ็ม ดี สวิตเซอร์แลนด์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปีนี้นะคะประเทศไทยอันดับดีขึ้นมาถึง ห้า อันดับค่ะ มาอยู่ที่อันดับที่ สามสิบห้า จากทั้งหมด หกสิบสี่ เขตเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งจากการปรับตัวดีขึ้นของปัจจัยที่ใช้ในการจัดอันดับทั้ง สาม ด้านค่ะ คือทางด้านของเทคโนโลยี เป็นปัจจัยที่มีอันดับดีที่สุดเลยนะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ดีกว่าปีที่แล้วถึง ห้า อันดับ รวมถึงด้านขององค์ความรู้อันดับดีขึ้น สี่ อันดับ แล้วก็ด้านความพร้อมสำหรับอนาคตนะคะ อันนี้ดีขึ้นมา เจ็ด อันดับค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังอยู่ในอันดับที่ไม่สูงนักก็คืออันดับที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสอง ตามลำดับค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อเรามองภาพรวมในระดับโลกค่ะ เขตเศรษฐกิจที่มีอันดับความสามารถในการแข่งขันดิจิทัลสูงสุด สิบ อันดับแรกในปีนี้นะคะ ตามหน้าจอเลยค่ะ จะเห็นว่ามีประเทศในทวีปยุโรปมากถึง ห้า ประเทศ และอันดับหนึ่งนะคะ ก็คืออเมริกานั่นเอง กลับขึ้นมาครองแชมป์อันดับหนึ่งได้อีกครั้ง จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งเรื่องของความรู้ เทคโนโลยี และความพร้อมสำหรับอนาคต ตามมาด้วยเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ปรับตัวดีขึ้นมาถึง สี่ อันดับจากปีที่แล้ว แล้วก็จะมีสิงคโปร์ค่ะ เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ เกาหลีใต้นะคะ สวีเดน ฟินแลนด์ ไต้หวัน แล้วก็ฮ่องกงนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในระดับอาเซียนที่ ไอ เอ็ม ดี มีการจัดอันดับเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นะคะ รวมทั้งหมด ห้า เขตเศรษฐกิจ พบว่าไทยเรานั้นอยู่อันดับที่ สาม ของอาเซียนค่ะ คือรองจากสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียค่ะ
นี่ก็เป็นอันดับนะคะที่เป็นความก้าวหน้าทางด้านของเทคโนโลยีค่ะ ของทั่วโลกที่นำมาฝากกัน ซึ่งไทยกำลังไต่อันดับขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจต่างๆ ใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมดังกล่าวด้วยละค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตาม World Roundup กันนะคะ แล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาประเมินสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
ค่ะ
อีลอน มัสก์ เจ้าของแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter ให้สัมภาษณ์ในการประชุมสุดยอดดีลบุ๊กที่นิวยอร์กว่าตนจะไม่ลงคะแนนเสียงเลือกประธานาธิบดีโจไบเดนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันก็ตาม โดยเมื่อปีที่แล้วนายมัสก์กล่าวผ่านทวิตเตอร์ว่าพรรคเดโมแครตในปัจจุบันถูกแทรกแซงโดยพวกกลุ่มหัวรุนแรง ส่วนพรรคใดสนับสนุนเสรีภาพในการพูดมากกว่านั้น นายมัสก์มองว่าพรรคเดโมแครตมีท่าทีสนับสนุนการเซ็นเซอร์มากกว่าพรรครีพับลิกัน ซึ่งเขามองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต่างไปจากในอดีต สมาคมผู้ผลิตและผู้ค้ารถยนต์หรือ เอส เอ็ม เอ็ม ที ของอังกฤษ เปิดเผยคาดการณ์ว่าบรรดาผู้ผลิตรถยนต์ในอังกฤษจะสามารถผลิตรถยนต์ได้ประมาณ หนึ่ง ล้านคันในปีนี้ ซึ่งสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ที่คาดว่าจะผลิตได้ แปดแสนหกหมื่น คัน ซึ่งการคาดการณ์ล่าสุดนั้นสูงกว่าการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการผลิตรถยนต์ในอังกฤษ นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่การคาดการณ์ล่าสุดดังกล่าวยังต่ำกว่าการผลิตรถยนต์ก่อนช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ซึ่งสามารถผลิตได้ขั้นต่ำที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคัน ปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานที่ผ่อนคลายลงและการเปลี่ยนแปลงสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี อย่างรวดเร็วนั้น ช่วยฟื้นตัวภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ของอังกฤษ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของการผลิตและการส่งออก นายเหลยจวิน มหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้งเสี่ยวมี่ บริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่ของจีน ได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งจุดสาม พันล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับมหาวิทยาลัยในจีน ถือเป็นเงินบริจาคจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ให้กับมหาวิทยาลัยอู่ฮั่น ซึ่งเป็นสถานศึกษาเก่าของนายเหลย เพื่อช่วยสนับสนุนนวัตกรรมด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ การพัฒนาของนักศึกษาและการวิจัยในสาขาวิชาพื้นฐานอีก หก สาขาวิชาปัจจุบันนายเหลยมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อพิจารณาจากหุ้นบริษัทเทคโนโลยีที่เขาถืออยู่ เช่นเสี่ยวมี่และคิงซอฟ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ วันนี้มีหลายประเด็นเลยนะคะ ที่กดดันต่อตลาดหุ้นไทยแหละค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปปรึกษากันนะคะ กับทางด้านนักวิเคราะห์ว่าจะประเมินสถานการณ์ในช่วงระยะเวลาถัดไปของตลาดหุ้นไทยอย่างไรกันบ้างนะคะ พูดคุยกับคุณวทันจิตสมนึกค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเน่งคะคำถามแรกเลย ตอนนี้เราประเมินแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยอย่างไรดีคะ หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เนี่ยมีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของเราของไทยเราทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยอะค่ะ
จริงๆก็ปรับลดบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จากประมาณถ้าถ้าเอารวมตัว Digital Wallet เนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะนะครับผมว่าตัวเลขก็ไม่ได้แย่ก็อาจจะมีการปรับลดบ้างเพราะว่าประมาณการครั้งก่อนเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าทำไมปรับลงก็น่าจะเป็นเรื่องของปริมาณเงินที่ใส่เข้าไปในระบบมันอาจจะดูน้อยลงไปบ้างนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าใจว่าใส่สมมติฐานเข้าไปที่ประมาณสัก ห้าจุดหก แสนล้านนะครับแต่พอนายกรัฐมนตรีเราปรับวงเงินลงนะครับจาก ห้าจุดหก แสนล้านเนี่ยลงมาเหลือเพียงประมาณ ห้าแสนล้านเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจก็อาจจะดูเรียกว่าน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรผมว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมยังดูโอเคอยู่นะครับแล้วก็ ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีแรกนะครับที่เครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยเนี่ย ทำงานพร้อมกันทุกตัวนะครับทั้งการบริโภคทั้งการลงทุนทั้งภาคเอกชนภาครัฐนะครับการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับก็คิดว่าในภาพรวมแล้วยังดูยังดูดีอยู่นะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรแค่ปรับลงนิดหน่อยนะครับ
ในส่วนของกนง.เนี่ยเราอาจจะไม่กังวลมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามองไปที่ เอ็ม เอส ซี ไอ ล่ะคะ มีการ rebalance แล้วก็ปรับลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทย ตรงนี้เนี่ยคุณวทันกังวลใจไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่า เอ็ม เอส ซี ไอ จะจะ เอ็ม เอส ซี ไอ Global หรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Standard หรือว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเพียงแค่ระยะสั้นนะครับการปรับน้ำหนักเนี่ยเป็นเพียงแค่วันเดียวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวราคาปิดเองเนี่ยก็จบแล้วนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไรก็คงเป็นเพียงแค่การปรับน้ำหนักเพียงแค่ ระยะระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยหุ้นที่ถูกคำนวณออกเนี่ยหลังจากนี้ก็คงจะวิ่งไปตามปัจจัยพื้นฐานที่ที่ควรจะเป็นครับ
ทีนี้ถ้าหากเรามองเป็นรายกลุ่มบ้างล่ะคะ อย่างกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยทำไมถึงยังโดนแรงขายกดอยู่ได้ล่ะคะ
ครับ ครับจริงๆโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวออกมาจากกกพนะครับว่าอาจจะมีการปรับขึ้นตัวค่า เอฟ ที นะครับขึ้นไปประมาณสัก สี่บาทหกสิบแปดด้วยกันนะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ย ทางกระทรวงพลังงานแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาพูดทำนองว่าเอ๊ะการปรับขึ้นตัวค่า เอฟ ที เนี่ยขึ้นไปที่มา สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วยเนี่ยมันดูจะเป็นระดับที่มันแพงจนเกินไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเรียกว่าถูกขายถูกขายออกมาในวันนี้ครับ
ค่ะ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเรามองหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ปรับลดลงมาแรงๆแบบนี้ เรายังแนะนำการลงทุนอยู่ไหมคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คาดว่ารายได้น่าจะดีขึ้นนะต้นปีหน้านะคะ
จริงๆอาจจะยังเรียกว่าอาจจะยังเว้นซีก่อนนะครับเพราะความไม่ชัดเจนหรือว่าหรือว่า overhang เกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นค่า เอฟ ที เนี่ยผมว่ามันยังเป็นแรงมันยังเป็นแรงกดดันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นปรับฐานลงมาอีกสักนิดนึงนะครับอย่าง จี พี เอส ซี เนี่ย ถ้ามองมองกันลงมานะครับแถวๆสัก เอ่อสี่สิบบาทเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าปีหน้าเนี่ยมันจะมีความความน่าสนใจด้วยด้วยตัวของเอ่อภาพใหญ่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัว ดอกเบี้ยหรือว่า bond yield ที่ปีหน้าน่าจะปรับลงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ดอกเบี้ยหรือว่า bond yield ปรับลงเนี่ยมันจะเป็นบวกต่อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็ปรับปรับลงมาถ้าปรับฐานลงมาแรงจะน่าสนใจนะครับแต่แต่อาจจะให้ปรับปรับลงไปอีกสักนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ย risk กับ reward ยังดูไม่ค่อยคุ้มกันมากครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าหากเรากลับมามองที่ภาพรวมบ้างล่ะคะ มองกรอบการเคลื่อนไหวเท่าไหร่ แล้วก็
ครับ
คำแนะนำในการลงทุนในช่วงนี้รวมถึง top pick สำหรับเราด้วยค่ะ
จริงๆเนี่ยผมคิดว่ากรอบ SET Index เนี่ยข้างล่างคิดว่าแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับแถวบริเวณ low เดิมเนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็มองแถวๆสัก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดบวกลบคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนจริงๆเนี่ยผมว่าหุ้นไทยวันนี้มันอยู่มันอยู่ในจุดที่มันไม่แพงมากนะครับคนที่เป็น long term investor หรือว่านักลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยจริงๆควรจะต้องเริ่มเก็บหุ้นแล้วล่ะนะครับมัน valuation ไม่แพงแล้วก็จะถามว่าเก็บอะไรดีโอ้โหจริงๆตอนนี้หุ้นไทยก็ถูกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอล ที วันนี้เนี่ยก็ถูกมากนะครับวันนี้ลงมาต่ำกว่าหกสิบแล้วนะครับแล้วก็ตัวอย่าง ซี พี โอ วันนี้เราโหราคาหุ้นคือต่ำกว่าก่อนโควิดอีกนะครับทั้งๆที่ กำไรเนี่ยมันแซงก่อนโควิดไปแล้วนะครับก็เลยมองว่าทั้ง domestic play เนี่ยยังน่าสนใจนะครับก็เกาะก็เกาะธีมกับเรื่องของ การกระตุ้นของรัฐบาลแหละนะครับผมคิดว่าธีม domestic play ธีมท่องเที่ยวนะครับธีมส่งออกยังเป็นยังเป็นจุดจุดที่น่าสนใจอยู่ top pick เราก็อย่างที่บอกนะถ้าเป็นท่องเที่ยวเราเลือก เอ แอล ที นะครับเป็นค้าปลีกเลือกตัวเอ่อ ซี พี โอ ตัว Home Pro นะครับแต่ถ้าเป็นตัวส่งออกเนี่ยเราชอบตัว ที ยู กับตัว ไอ ที ซี นะครับเพราะว่าสัญญาณของการ อาหารสัตว์นะครับมีแนวโน้มว่าเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับในช่วงในช่วงการรายงานตัวส่งออกในช่วงเดือน ตุลาคมที่ผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์ประกาศชัดเจนนะครับว่าการส่งออกอาหารสัตว์กลับมาเติบโตครั้งแรกในรอบหนึ่งปีนะครับ
ขอมุมมองคุณเหน่งไว้สักหน่อยนะคะสำหรับปีหน้า
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คุณเหน่งบอกว่าเดี๋ยว เครื่องยนต์ต่างๆของไทยเนี่ยมันจะกลับมาเดินหน้ากันครบเนี่ยนะคะเราประเมินว่าตลาดหุ้นไทยมันมีโอกาสกลับไปเยือนสัก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย มีโอกาสหรือเปล่าคะ
ผมว่าเป็นไปได้นะนะครับก็ถ้าเกิดดูประมาณการของนักวิเคราะห์ที่ทำตัว อี พี เอส เนี่ยทำประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ พี อี ที่มาสิบหกเท่าเนี่ยก็น่าจะได้ target ที่มา หนึ่งพันหกร้อย จุดซึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นแล้วก็ พี อี สิบหกเท่าเนี่ยก็เป็นระดับที่ผมคิดว่าก็โอเค พี อี สิบหกเท่าเป็นระดับที่ไม่ได้ไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับตลาดหุ้นไทยส่วนปีหน้าเองเนี่ยจริงๆที่ทางเศรษฐกิจไทยก็ดีดูดีนะดูดีกว่าเพื่อนๆด้วยนะครับเราจะมีเอ่อเรียกว่าความสามารถพิเศษของเพื่อนโดยโดยเฉพาะเรื่องของ มาตรการกระตุ้นของภาครัฐนะครับจะมาเข้ามาเป็นตัวเสริมเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจไทย นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยถ้าเฟดลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งน่าจะลดนะเพราะว่าตอนตอนนี้ตลาดเริ่มคุยกันมากขึ้นแล้วว่ามีแนวโน้มว่าจะลดเร็วด้วยนะครับอย่างอย่างอย่างเร็วสุดเนี่ยอาจจะอาจจะเกิดในช่วงไตรมาสหนึ่งประมาณเดือนมีนาคมของปีหน้านะครับซึ่งถ้าเป็นแบบแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่โฟน่าจะเริ่มไหลกลับมาบ้างเพราะว่าดอลลาร์น่าจะเริ่มเห็นการอ่อนค่านะครับแล้วก็เงินบาทมีโอกาสที่จะเริ่มกลับมาแข็งค่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อฟันโฟนะครับแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายนะครับโดยสถิติแล้วหุ้นไทยมักจะไม่ลบสองปีติดต่อนะครับถ้าปีไหนติดลบปีถัดไปมักจะเป็นบวกซึ่งปีนี้เนี่ยเอ่อ year to date เนี่ยผมเข้าใจว่าติดตลาดหุ้นไทยเราน่าจะติดลบติดลบประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามองข้ามไปปีหน้าเนี่ยเอ้ยก็มีหวังนะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยโดยสถิติแล้วเนี่ยมันไม่ลบสองปีติดต่อปีหน้าก็คาดหวังว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยน่าจะเป็นบวกได้ครับผมแล้วก็วันนี้หุ้นไทยเองก็อยู่ในจุดที่มันไม่แพงมากครับ
ค่ะให้คุณผู้ชมนำข้อมูลไว้ประกอบการตัดสินใจการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณวัฒนคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางนะคะในการวางแผนการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งท้ายปีแบบนี้แหละค่ะ หลายๆคนบอกว่าตลาดหุ้นตกลงมาก็ค่อนข้างหวั่นใจนะคะ เพราะว่าอึดอัดอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นเวลานานแล้ว แต่ว่าเรายังคงมีสต็อกที่สามารถเรียกว่าเป็นหุ้นที่สามารถ selective buy ก็คือเลือกซื้อลงทุนได้แหละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มาดูเรื่องการเดินทางในกรุงเทพกันบ้างนะคะ ระบบขนส่งมวลชนค่ะ หลังจากที่หลายคนเองก็ได้ทราบแล้วนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้มีเรื่องโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะคะ ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่กันค่ะนำโดยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนะคะที่ไปใช้ระบบบัตร
ค่ะ
อี เอ็ม วี ค่ะ เพื่อรับสิทธิ์นั่งรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะคะ เชื่อมต่อระหว่างสายสีม่วงแล้วก็สายสีแดงค่ะ นั่งได้ ยี่สิบ บาทตลอดทั้งสายเลยค่ะ โดยทางนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ พร้อมกับคณะลงพื้นที่เลยค่ะ ไปทดสอบการเดินทางข้ามระบบ โดยใช้บัตร อี เอ็ม วี Contactless นะคะ ซึ่งตัวบัตรนี้ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสาย ระยะที่สอง เชื่อมต่อรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัฐธรรม เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง ถึงรถไฟฟ้าชานเมือง สายนครวิถี สายสีแดง ณ สถานีบางซ่อน ซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสายค่ะ ซึ่งเมื่อใช้บัตร อี เอ็ม วี Contactless ใบเดียวกัน และเปลี่ยนถ่ายระบบ ณ สถานีบางซ่อนนั้นใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทางกระทรวงคมนาคมได้กำกับดูแลค่ะ ให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.และทางบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดนะคะ หรือว่ารฟฟท.
ดำเนินการตามมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายระยะที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะคะ จ่ายสูงสุดต้องไม่เกิน ยี่สิบ บาท และคนที่เดินทางในระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงจ่ายสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาท ตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมากเลยนะคะ ประชาชนเองนิยมใช้บริการทั้งสองสายเลยค่ะโดยในส่วนของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง มีคนนั่งเพิ่มขึ้นนะคะ เฉลี่ย เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน คิดแล้วก็เป็น สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนรถไฟชานเมืองสายสีแดงค่ะ ก็มีคนใช้เพิ่มขึ้นนะคะ เฉลี่ย สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า คน คิดแล้วเป็น ยี่สิบจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นการเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังนะคะ หลังจากที่ใช้มาตรการดังกล่าว จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่มาช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพด้านการเดินทางให้แก่ประชาชนได้จริงเลยค่ะ
สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ แล้วค่ะที่ภาครัฐนั้นนำมาใช้เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าแสดงความยินดีเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิต คว้ารางวัลซุปเปอร์แบรนด์ไทยแลนด์ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตคว้าซุปเปอร์แบรนด์ไทยแลนด์ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบแปด ตอกย้ำความเป็นสุดยอดแบรนด์บริษัทประกันชีวิตที่อยู่ในใจยาวนานที่สุดของแบรนด์ในประเทศ จากการโหวตสูงสุดของผู้บริโภคทั่วประเทศรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ตอกย้ำความสำเร็จด้านผู้นำแบรนด์ในธุรกิจประกันภัยที่มีคุณสมบัติโดดเด่น และได้รับการยอมรับเป็นอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค ทั้งในด้านผลิตภัณฑ์บริการและนวัตกรรม สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในทุกไลฟ์สไตล์ ซึ่งเมืองไทยประกันชีวิตถือเป็นบริษัทที่ได้รับรางวัลดังกล่าวมายาวนานที่สุดในประเทศไทยค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนระบุว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นถือเป็นปีสำคัญของเมืองไทยประกันชีวิต ที่ได้ดำเนินธุรกิจเคียงคู่คนไทยครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ในการส่งมอบความคุ้มครองที่มั่นคงให้กับประชาชนชาวไทย และเป็นปีที่บริษัทตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตและสุขภาพ และการให้บริการรวมถึงยังเป็นผู้นำในการเสนอขายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางดิจิทัล ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ โดยบริษัทตั้งเป้าหมายการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนในทุกมิติด้วยค่ะ
ยินดีกับทางเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นมากกว่าซุปเปอร์แบรนด์ไทยแลนด์เลย เพราะว่าครองตำแหน่งคว้าแชมป์ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบแปด ปีเลย เรียกว่าแข็งแกร่งแล้วก็ของเขาครองใจคนไทยจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็มุ่งตอบโจทย์ลูกค้าเป็นสำคัญนะคะ จึงได้แบรนด์นี้มาครองนะคะ สำหรับโอกาสในครั้งนี้แหละค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะคะ ที่นำมาฝากกันค่ะ ในค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ